ทายกันเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ ลงมาหดน้ำมะเขือเทศเหมือนเดิมครับพี่น้อง กำลังสิตกแต่งกิ่งใบมะเขือเทศเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าว่าช่วงเช้าๆนี่ผมจะลงมาแบบนี้ครับพี่น้อง แต่สายๆจังหน่อยผมก็ขึ้นไป ทำโรงเห็ดของผมเนาะครับพี่น้องเนาะทำเกษตรกรครับพี่น้อง แบบนี้แหละครับพี่น้อง ย่างไปให้พี่น้องนะเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ช่วงแดดครับมื้อนี้แดดดีครับมีแดดครับพี่น้องเอ้ย ผมย่านแต่ลมเนาะครับเนาะกลัวแต่ลมเนาะครับพี่น้อง ลมจะทำให้แห้งแล้งได้ครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งครับพี่น้องผู้ แม่บ้านเพิ่นหดไปฮอดพุ่นครับพี่น้อง ผมก็เลยว่าสิตัดให้เพิ่นหดมาซะก่อนเนาะครับเนาะผมจังสิแต่ง เพราะว่าเพิ่นรดมากก็สิเปียกนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง หลบแดดได้จักหน่อยครับพี่น้อง แสงแดดเข้าตาเนาะครับพี่น้องเนาะ กลับมาทักทายช่วงเช้าๆครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิตัดให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันนี่ดอกครับพี่น้องจักหน่อยผมสิตัด ให้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกันเลยครับพี่น้อง ผมจะใส่กรรไกรตัดครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับตัดจังซี่ครับพี่น้องการตัดก็บ่ได้ยากเลยครับพี่น้องเห็นบ่ตัดออกเลยครับพี่น้องตัดออกจังซี่ ขอโทษขออภัยนะครับเนาะทางระบบใส่กรรไกรตัดนะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องตัดออกเลยครับพี่น้อง บ่ต้องย่านเนาะครับเนาะบ่ต้องกลัวได้ครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง ตัดออกในบริเวณแห่งนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ภาพอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดดอกครับนะเพราะว่าตอบแสงแดดได้ครับพี่น้องเอ้ยมีกับแดดพร้อมครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องในลักษณะตัดออกครับ ตัดออกเรียบร้อยแล้วต้นที่สูงๆนะครับพี่น้องผมก็แนบขึ้นไปข้างบนครับพี่น้อง จับคนคอยขึ้นไปแนบขึ้นไปนั่นละฟางครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง แนบดึงขึ้นไปในลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็ขึ้นไปสู้ขึ้นไปในลักษณะนี้ครับพี่น้อง ในมองนี่คือกันนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ค่อยๆทำค่อยๆเฮ็ดไปเนาะครับเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ เพิ่นก็จะคืบคลานขึ้นไปข้างบนครับพี่น้องสังเกตว่าในลักษณะนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง จังซี่ครับพี่น้อง การตกแต่งกิ่งก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันเฮ็ดจังซี่แล้วเพิ่นก็สิออกหมากออกผลดีเด้ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ฮอดนี่นะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิมาตัดเดี๋ยวเพิ่นสิมาลดฮอดพี่เนาะครับเนาะผมก็สิเอาออกจาก เพิ่นซะก่อนเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่แนบขึ้นไปจังซี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง ปล่อยเพิ่นรดน้ำผัก หรือน้ำมันมะเขือเทศไปซะก่อนเนาะครับพี่น้องผมจังสิตัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นรดไปฮอดไปพุ่นแล้วครับผู้ พอช่วงเช้าๆนี่เกษตรกรก็ลงมาแต่เช้าๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ผลหมากหมากไม้หรือว่าผลผลิตเฮานี่เพิ่นจะชอบแสงแดดได้ครับพี่น้องเอ้ย แสงแดดพอลำไรจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นให้น้ำจังซี่ครับพี่น้อง ลงมาให้น้ำมะเขือเทศแต่เช้าๆแล้วก็ตกแต่งกิ่งใบมะเขือเทศให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับ ว่าทำแบบนี้ ผลผลิตจังได๋ดีนะครับพี่น้องผมเพิ่งตัดได้นิดเดียวครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แม่บ้านเพิ่นก็เริ่มเขาเรียกว่า เพิ่นกำลังตัดมานะครับเนาะเพิ่นก็บ่แม่นครับเพิ่นกำลังรดน้ำมาเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องแสงแดดก็ส่องใส่ตาเนาะครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องเนาะเกษตรกรมันก็ธรรมดาแบบนี้แหละครับพี่น้อง ทำแล้วมีความสุขเขาก็ทำลงไปเลยครับพี่น้อง <coughs> จะเอาภาพมุมสูงให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันนะครับยกกล้องสูงจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องผู้ เพราะแสงแดดเนาะครับเนาะ ก็บ่ค่อยชัดปานใดดอกครับ แต่ว่าก็อยาก ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันครับพี่น้องย่างไว้ฟังพุ่นครับพี่น้องย่างหมุนกล้องไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้เพิ่นก็ลดไปฮอดพุ่นเนาะครับพี่น้องโอ้จักหน่อยเพิ่นก็คืนมาเนาะครับเนาะพี่น้องให้เพิ่นทำเสร็จเรียบร้อยเฮาจังตกแต่งกิ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องของผมนะครับเนาะในคอนนี่แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ